แพงมากเลย จริงๆเนื้อเหนียวกว่าไก่แต่เนื้อเนื้อมันเยอะนะจริงๆข้อดีของมันนะครับก็ทำงานสำเร็จรุ่ล่วงทุกประการความสามารถอันหลากหลายนะครับหมูอ่าหัวหมูต้มหมูสามชั้นหมูกรอบอ่าความมั่นคงร่ำรวยอยู่ดีกินดี
เป็ดมันจะเหนียวกว่าไก่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ หมูหมูทำอะไรหมูหมู
นั่นก็เป็นนั่นก็เป็นความเชื่อนะครับยังไงก็แต่เชื่อก็สร้างสรรค์อย่างเราเป็นอาหารนี่นะยังไงก็น่ารับประทานอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีกุ้งกุ้งทอดกระเทียมกุ้งผัดพริกเกลือ
อืม
ยศตำแหน่งบารมีลูกน้องเคารพนับถือ
อืม ค่ะ
แม่อย่างนี้ต้อง ถ้าใครเป็นผอก็น่าซื้อมากินนะเนี่ย
ใช่พอสงสารกุ้งเดี๋ยวพี่นายต้องซื้อกุ้งให้ผอเยอะๆเลย
เหลือเหลือเอาจะพยายามเพราะว่าเห็นว่ากุ้งมันแพงมาเอากุ้งฝอยก็แล้วกัน
ค่ะ
<laughs> ก็กุ้งเหมือนกันเนี่ยตัวเล็กหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรก็ทานอาหารสูงเหมือนกันนะ
ค่ะ
ข้อดีใครที่จริงแล้วกุ้งฝอยทำเงินอย่างหนึ่งนะในอีสานเนี่ยเพราะอะไรไหมหนึ่งเลี้ยงเลี้ยงก็ไม่ยากใช้น้ำก็ไม่ลึก
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
และอย่างหนึ่งเป็นอาหารที่คนนิยมกันนะครับเขาเรียกว่าอะไรรู้จักไหมกุ้งเต้นรู้จักไหมน้องอีก
อืม ค่ะแล้วก็กุ้งอะไรนะที่บุรีรัมย์กุ้งจ่อม
เออก็มีมีจ่อมแล้วก็ยังมีเอ่อ
จ่อมกุ้ง ค่ะ
กุ้งฝอยไอ้ก้อยกุ้งรู้จักไหมก้อยกุ้ง
อ๋อ
ทอดมันกุ้ง
ค่ะ
อันนี้ก็ดีนะเป็นอาชีพเสริมเอ่อเพิ่มเสริมรายได้ได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
กุ้งถือมีประโยชน์แต่ยังไงก็ไอ้กุ้งเต้นกุ้งอะไรก็แล้วแต่ต้องระวังเรื่องของพยาธิหน่อยๆนะ
ค่ะใช่
อ่าเพราะว่ามันเป็นของของคู่อาจจะติดกันเออของน้ำจืด
ของน้ำจืดมันจะมีพยาธิใบไม้ในตับนะ
เออยังไงป้องกันไปก่อนนะครับยังไง
ใช่ค่ะ
แล้วยังอดจะพูดคุยต่อเรื่องอาหารไม่ได้ก็คือหรือเรื่องของ เราถ้ารับประทานประเทศไทยเราข้อดีนะอีกนะมีผลไม้ตลอดปีถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
ไปตลาดมีตลอดคืออะไรอย่างส้มนี่มีตลอดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่มีฤดูไหนที่ไม่มีส้ม
ฤดูนี้ส้มเยอะอยู่
ส้มเยอะราคาถูกเลยค่อนข้างจะถูกด้วย
ค่ะ
ถ้ามีส้มอ่าฝรั่งฝรั่งนี่มีธาตุวิตามินซีสูงมากนะ
ใช่แต่ว่าจีนเขาเขาไม่ให้ใช้ฝรั่งสีเขียวค่ะ
เพราะอะไรเพราะอะไรครับ
เขาบอกว่าไม่เป็นมงคลสีสีมืดมืด
อ่าไม่เป็นมงคล อ่า
เราเอาไปไหว้ของพระราหูก็ได้มืดมืด
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ฝรั่งฝรั่งมันมีมันมีพันธุ์ใหม่น้องอีก
ค่ะ
พันธุ์สีสีม่วงก็มีแล้วเดี๋ยวนี้
อ๋อสีม่วง
ฝรั่งมีแล้วก็มีฝรั่งที่ว่าข้างในสีแดงสีชมพูมีแล้ว
อืม อ่าอันนั้นอันนั้นอร่อยค่ะ
อร่อยนี่มันก็จะมีการปรับปรุงพันธุ์ยังไงฝรั่งนี่ปลูกไม่ยากนะครับราคาก็ไม่ปลูกก็ง่ายนะครับซื้อก็ไม่แพงถ้า
ค่ะ ค่ะ
ถ้ายังยังไม่อยากปลูกไปซื้อกินไปก่อน
ค่ะ
อย่างน้อยเป็นจะช่วยในเรื่องของอ่าอ่าในเรื่องของสุขภาพนะครับวิตามินซีนี่ส้มเขียวหวานมะนาวอ่ามะนาวนี่ก็ไม่ไม่ได้หายากนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าแล้วยังมีผลไม้ที่น่าที่จะต้องมีแล้วก็คือกล้วย
ค่ะ
มันไม่กล้วยกล้วยนะกล้วยนี่มีประโยชน์มากมายนะกล้วยน้ำว้านี่มีประโยชน์
ใช่ค่ะ
แปรรูปทำกล้วยตากกล้วยอะไรหลายอย่างได้ด้วยเพิ่มมูลค่า
ใช่ ค่ะ
ปลูกไม่ยากนะกล้วยเนี่ย
เดี๋ยวนี้เขาเอามาทำกล้วยหนึบกล้วยสติ๊กอะไรกันเยอะแยะเลยค่ะ
เออกล้วยรู้จักเคยกินกล้วยทับไหม
กล้วยทับแบนๆอ่า
ที่ทำแบนๆนะ อร่อยนะมัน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 เพิ่มรสชาติได้เหมือนกันแล้วก็
ค่ะ อืม
ทานสดๆก็อร่อยนะไหม
ค่ะ
เอาเป็นนึ่งยังอร่อยเลยทำกับข้าวได้ด้วยนะครับทำ
กล้วยเบรกแตก
เออยังยังมีแล้วแต่ว่า สิ่งสำคัญสับปะรดสับปะรดแตงโมเห็นไหม
อา
ไปตลาดนี้ต้องเจอเพราะว่าแถวแถวนี้ยังมีมีมากมีตลอดทั้งปีเพราะฉะนั้นก็อย่างน้อยก็ส่งเสริมเรารับประทานในชาวบ้านก็ได้ตังค์ใช่ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ
เกษตรกรได้เงินอ่ะการขายผลผลิตเราก็ได้สุขภาพ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
นะยังไงก็พยายามนะครับช่วยดูแลสุขภาพอาหารประเภทถั่ว ยังไงถั่วนี่ไม่ไม่ได้มองว่าถ้าอายุมากเนี่ยเราบริโภคเนื้อสัตว์ยากใช่ไหมกินเนื้อสัตว์มันเคี้ยวยาก
อา
แต่มาถั่วนี่มันก็เพิ่มโปรตีนในร่างกาย
ใช่ เป็นแหล่งของโปรตีนเลยค่ะ
เป็นโปรตีนที่สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นก็พืชผักที่เราปลูกอยู่ก็มีประโยชน์นะครับยังไงก็ช่วยกันปลูกผักรับประทานผักมากๆนะครับเพื่อสุขภาพเพราะว่าคุณหมอคุณหมอนี่เขาห่วงใยนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะว่าคนไทยเรายังบอกว่าบางคนเด็กๆนี่ไม่รับประทานผักไม่กินผักเลย
ใช่ค่ะ
เพราะว่ายังไงก็ สังเกตดูอาหารที่ที่มีครบสูตรนี่อย่างอย่างอย่างเรามีโอกาสได้ไปรับประทานอาหารที่ค่อนข้างเยอะอย่างต่างประเทศก็จะมีผักเติมมาตลอดไม่ว่าอะไรก็ช่างจะมีผักเติมในในจานเรามาด้วย
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นก็ที่บอกพืชผักนี่ถือว่าสำคัญก็อยากพี่น้องเกษตรกรนะครับนอกจากส่งเสริมพี่น้องเกษตรกรได้เงินเรายังได้คำว่าสุขภาพด้วยครับ
ค่ะ
ครับช่วงนี้เป็นรายการรอบบ้านเมืองหนองบัวพบกันนะครับจันทร์ถึงศุกร์ทางสวท หนองบัวลำพู
หนองบัวลำภู
เก้าสิบเจ็ดจุดสองห้า ช่วงนี้พักฟังเพลงสักครู่ครับจากรายการรอบบ้านเมืองหนองบัว
รอบบ้านเมืองหนองบัวค่ะ